เข้าลุกไหม Pentakill กับ Pentakill Pentakill Sona Pentakill Catshalbet ยังไงก็อ่อมอยู่ดีอะ skin เนี้ย มันไม่เปลี่ยน sound effect อะแต่คือนมบึ้มมาก
Are you hungry? Yum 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 yum.
อยากให้ remodel Sona ฉันพูดหลายรอบแล้วว่าฉันอยากให้มัน remodel ทุกตัวละครที่มันเป็นโมเดลเก่าๆ โอเค ปึ้ง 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 นี่แน่ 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 โอเค ตายได้เลยนะ เอ่อคาม่าน่าจะออก sup แหละเนาะ ไม่น่าจะออกเวทแหละ แต่แค่เอา Comet มาต่อช่วงต้นเกม แต่ฉันว่าคาม่าเขา nerf damage มันมาระดับหนึ่งแล้วนะ ถ้า Q อะ อืม
ฟันสวย
อืมความสวย อืม อืม คลาสสิกมาด้วย คือฉันไม่มี ulti อ่ะ ถ้ามี ulti น่าจะตาย ค่อยกลับ โอเค สกอร์ของฉันมันเผา เออ เอ่อใครสะฉันยิงไม่ตายอ่ะ Anyway เนาะแล้วตอนที่ฉันจะไปวอร์ดหล่อนก็ไปสู้กับเขาเนี่ยนะ โอเค ฉันว่าแล้วว่านางต้องมา อืม แค่ ความสวย
Call out แปลว่าอะไรครับพี่ทอมขาหลายๆคนบอกพี่เพชรว่าพี่เพชรออกมา call out หน่อยสิ
ความสวย
เพชรไม่รู้ว่า call out คืออะไรอะค่ะ ช่วยอธิบายคำว่า
ได้เหรอ
call out หน่อยได้ไหมคะ
วิ่งวิ่งวิ่ง
อ๋อ call out แปลว่าโทรออก โอเค
ความสวย
เออมันต้องกดอันนี้มันต้องกดความสวย
ความสวย
อืมโอ้ย โอ้ยเดี๋ยว ใครสะใช้อันติไปแล้ว ยังไม่ได้ เออ เอออันเนี้ยความสวยเออความสวย
ความสวย
ความสวย อืม โอ้ยไม่ตายวะ
ความสวย
ไม่อยากทิ้งใครสะเลยอะกลัวใครสะตาย
ความสวย
โอ้ my god
ความสวย
อ่ะ เกือบจะความสวยละ ไม่ดอกใครมันกดยอมวะ ตัวไหนมันกดยอม ดอก
ขอบคุณค่ะจบการแสดงแล้ว
ตัวเองเป็นเคลต้องรอเวลสิบหกถึงจะโหดโหดอีดอกแต่มากดยอม ไม่หวังว่าตัวเองจะเกิดหน่อยเหรอท้ายเกม ป้อมยังไม่แหกเลยเนี่ย ตีเลยเหรอตีเลยก็ได้ ลีออฟยอม พอสอเห็นสะแปะอาร์ตมอร์กาน่ายอ
ปัดสวย
ฉันเห็น skill ฉันเห็นโมเดลมาแล้วสวย คือความสวยจริงอันนั้นอะแต่ไม่ค่อยไม่ค่อย love ลิเลียเลยอะ
ปัดสวย
อืมโดนกดต้นเกมชอบยอมอะไรเงี้ย บางทีเลนอื่นเขาก็ชนะเลนอะไรอย่างงี้ก็ไม่ลองหวังดูหน่อยหรอว่าแบบเออเลนที่เขาชนะเลนเขาจะพาเราชนะได้อะไรเงี้ยพอเราออกับเขาเขาแบบโหดขึ้นอะไรเงี้ยเขาจะความสวยขึ้น
ปัดสวย
เอ้าอีดอกคลาสสิกกระโดดมา ใครมันสแปมยอมเยอะ อะไรเยอะแยะอีดอก
ปัดสวย
ไหนอีหน้าไหนมันสแปมอีก นายไม่มีอันเตี่ยอ๋อโอเคไปช่วยกลางก่อนอ๋ออีดอกไม่ไปละอืมเยอะเกินละ เออ นี่เป็นบ้าเลยนะกดยอมแล้วแหละ เป็นโรคจิตทีดอกนะ นี่นะคะนี่นะคะ Pentakill Sona ความสวย
สวย
ให้ลูเซียน ดันเก่งเวอร์